สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หายไปนานมาก กลับมาแล้วนะคะ ก็คือ วันนี้ เราจะมาเล่าเรื่องการโดนปล้นที่เซบียา เดี๋ยวเราโชว์ในเซบียา เซบียาอยู่ไหน sevilla อยู่นี่ sevilla เป็น คือจริงๆอ่ะเป็นเมืองลูกรักเราเลยเว้ย เป็นแบบ เป็นเมืองที่เราชอบมาก เพราะมันสวย <laughs> จะร้องไห้ทำไมเนี่ย เพราะมันสวยแล้วก็คือมันไม่แออัด เออ มันเป็นเมืองที่กว้างใหญ่ แล้วสวยและไม่แออัด มีความเป็นแบบโบราณนิดๆอ่ะ เออ อารมณ์แบบเมืองเก่า เออ โอเค คำนี้แหละใช้ได้ อารมณ์เมืองเก่า แล้วก็ Plaza de España คือสถานที่โปรดของเราเลย สวยมาก เขาไกด์ของเมืองนั้นเขาเคลมว่าเป็นพลาซ่าที่สวยที่สุดในยุโรป เราก็ชอบ แต่เรื่องมันเกิดขึ้นคือ อันนี้คือการไปเยือนเซบียาครั้งที่สามของเรา เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้งที่สี่ของเรานะคะ เรื่องมันเกิดตอนเราไปเยือนครั้งที่สี่อะสร้อยหลุด ก็คือว่าเรื่องของเรื่องคือวันนั้นน่ะ เราอะเดินทางกลับมาจากฝรั่งเศส แล้วเราจะไปเอา เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปเอาวีซ่า คือเทอมถัดไปใช่ไหมคะ เราจะต้องไปเรียนที่ลิสบอน ซึ่งที่ลิสบอนน่ะ มันคือโปรตุเกสเนาะ แล้ววีซ่าที่เรามีอะมันเป็นวีซ่า spain ดังนั้นเราเลยจะต้องไปเอา ไปทำวีซ่าโปรตุเกสของเทอมถัดไป ซึ่งเมืองที่เราอยู่อะค่ะ คือกอร์โดบา มันไม่มีสถานทูตให้ทำวีซ่า เราเลยก็ต้องไปทำที่เซบียา วันไปทำก็อีกรอบหนึ่ง แล้วก็วันไปรับก็อีกครั้งหนึ่งเดือนถัดมา เรื่องมันเกิดขึ้นตอนวันไปรับนั่นเอง คือเราไปรับวีซ่าใช่ไหม อ่า มัน มันก็ปกติเหตุการณ์ปกติเลย เราก็ไปถึงสถานทูตปกติไม่มีอะไร แล้วคราวนี้ ก็ได้วีซ่าเรียบร้อยติดหน้าพาสปอร์ตมา ได้วีซ่ามาหนึ่งปี น่ารักมาก ขอบคุณมากๆ ได้วีซ่ามาหนึ่งปี แล้วก็เดินทางไปที่สถานีรถไฟเมืองเซบียาซานตา ซานตาคุสตา เออ ไป ไปเพื่อเตรียมรอนั่งรถกลับมาที่กอร์โดบา ระหว่างที่สถานีรถไฟนะคะ เราก็บังเอิญเจอเพื่อน เจอเพื่อนคือเราอะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนิทกับคน เราสนิทกับคนยาก เออ เอาง่ายๆ แล้วเวลาเราเจอเพื่อน จริงๆเราก็เจอมาตั้งแต่ไกลๆแล้วนะว่า เฮ้ย นั่นเพื่อนเรา เพื่อนในคลาสเรา เราคิดแล้วว่า จะเดินเข้าไปทักดีไหมวะ คือไม่ค่อยสนิทกันเลย เราเป็นคนเก็บตัวก็พยายาม อ่ะ New Year New Me ไปก็ได้ ปีใหม่ฉันกลายเป็นคนใหม่ เดินไปหา เพื่อนก็นั่งที่คาเฟ่ เราก็เจอกัน อ่า ก็กอดกัน ตอนกอดกันก็คือคือขืนขืน ก็เลยทำให้ไม่ได้รู้ตัวว่าวางกระเป๋าไว้ตรงไหน ก็วางกระเป๋าไว้ตรงขาเราไกลๆจากโต๊ะมากเลย แล้วก็นั่งคุยกับเพื่อน พยายามหา topic ว่า เออ จะคุยอะไรกันดี ไม่สนิทกันอะไรอย่างเงี้ย ตอนทุกครั้งที่แบบ เวลาเราคุยกับคนที่เราไม่สนิทเราพยายาม คิดอะพยายามมองหา topic ว่าเออจะคุยอะไรจะหาอะไรอ่ะสติเราก็หลุดไปแล้วกระเป๋าเราก็วางไกลตัวแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมีคนมาหยิบกระเป๋าเราไปเว้ยแบบไม่รู้ตัวเลยรู้ตัวอีกทีรู้ตัวอีกทีคือ จะจากตอนที่ตอนที่จากเพื่อนแล้วกอดกันอ่ะเพื่อนขึ้นก่อนเพราะรถไฟเพื่อนมาบ่ายโมงครึ่งรถของเรามาบ่ายสามเพื่อนก็ไปก็เลยแบบเฮ้ยกระเป๋าหาย แม่เจ้าฉันตะโกนเรียกเพื่อนถามเพื่อนเพื่อนเห็นไหมเพื่อนบอกไม่เห็นไม่รู้ไม่ได้เพื่อนก็ไม่ได้ดูเหมือนกันอ้าว แล้วเพื่อนก็นั่งรถไฟกลับ ไปแล้ว ส่วนฉันก็ต้อง อยู่รับผิดชอบกับตัวเองว่าเฮ้ย ทำไงต่อดีตั้งสติได้ว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้างโอเคในกระเป๋ามีโน้ตบุ๊กมีนู่นมีนี่มีกระเป๋าตังค์อ่ะมีบัตรธนาคารต่างๆก็รีบไปติดต่อเจ้าหน้าที่ว่าเออเผื่อลืมไว้ตรงไหนว่ามีใครเห็นบัตรเราไหมมีเห็นกระเป๋าเราไหมกระเป๋าสีนู่นสีนี้อ่ะไปติดต่อเจ้าหน้าที่คือเจ้าหน้าที่พูดอังกฤษไม่ค่อยได้นะคะแต่ว่า ก็พยายามช่วยนิดนึงก็ดีกว่าที่กอร์โดบาก็คือพูดได้อยู่ ก็ยังดีที่รู้ spain ขึ้นมานิดนึงแล้วก็แจ้งได้ว่าเออกระเป๋าหายกระเป๋าสีอะไรลักษณะเป็นยังไง แล้วบอกเลยว่า เฮ้ยกระเป๋าฉันอะ ไม่สำคัญนะเงินทองฉันไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญคือโน้ตบุ๊กเพราะว่าฉันมีการบ้านที่จะต้องส่งงานที่จะต้องส่งงานของฉันคือจะต้องส่งภายในแบบสามวันนี้ฉันมีงาน เครียดมาก แล้วก็รีบทำการปิดบัตรต่างๆในแอปพลิเคชันนะคะบัตรธนาคารของ spain ก็คือเข้าไปปุ๊บปิดได้เลยปิดบัตรปิดบัตรปิดบัตรแต่ว่าบัตรไทยอ่ะมัน บัตรไทยของเราอ่ะ มันไม่ได้เชื่อมกับแอปมันเป็นบัตรเก่ามันเป็นบัตรเดบิตด้วยเราก็เลยต้องโอนเงินทั้งหมดที่ไทยธนาคารต่างๆที่เรามีโอนออกไป ไว้กับเพื่อนก่อนเนาะ คราวนี้ก็พยายามตามหากระเป๋าไปแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งตำรวจนู่นนี่นั่นสิ่งที่สำคัญคือแจ้งตำรวจแล้วตำรวจบอกว่าฉันเป็นแค่ตำรวจดูแลการจราจรในที่นี้ฉันไม่ได้รับผิดชอบเรื่องกระเป๋าหายให้ออกไปแจ้งสถานีตำรวจที่ใกล้ๆสถานีรถไฟ ซึ่งมันบ่ายสองแล้วรถฉันจะมาแล้วฉันจะทำยังไงล่ะ ก็บ่นกับเจ้าหน้าที่ทำไปสุดท้ายก็เพิ่งมานึกได้ว่า อ๋อ งานในโน้ตบุ๊กยังไม่ได้ทำเลยสักแอะการบ้านที่จะส่งอาจารย์ยังไม่ได้ทำเลยสักแอะ ก็เลย ใจเย็นลงได้เฮ้ยยังไม่ได้ทำงานเลยช่างมันหายไม่เป็นไร อืมพยายามมองโลกในแง่ดีแล้วว่า โอเคการบ้านก็ยังไม่ได้ทำ ตังหายหนึ่งพันนะคะหนึ่งเอ้ยตังหายหนึ่งร้อยก็คือสี่พันบาทเนาะประมาณสี่พันบาทเงินเป็นเงินสดที่เพื่อนเพิ่งให้มาด้วย ก็ปกติเราเป็นคนไม่พกเงินสดเราจะใช้จ่ายผ่าน Apple Wallet อยู่แล้ว <sighs> ยังดีที่กระเป๋าตังค์ ไม่ใช่กระเป๋าตังค์สิยังดีที่โทรศัพท์พวก iPad ต่างๆที่ชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับเราหมดก็ในนั้นก็จะมีแค่บัตรธนาคารที่ปิดผ่านแอปได้ แล้วก็โน้ตบุ๊กอ่าแล้วก็เงินสดหนึ่งร้อยแล้วที่สำคัญหนึ่งคือ เอ่อ พาสปอร์ตยังอยู่กับเรา โชคดีไปพาสปอร์ตที่เพิ่งไปรับมายังอยู่กับตัวเองนะคะ ก็เลยรอด ก็เลยแบบโอเค ไม่ได้มีอะไรมาก แต่โจรมันพยายามใช้บัตรเครดิตกรุงไทยเราเว้ย บัตรเครดิตกรุงไทยเรามันใช้ไป เก้าสิบห้า ยูโร ประมาณ สามพัน กว่าบาท สามพันเก้าร้อย กว่าบาท แล้วสิ่งที่มันได้คือมันเอาไปซื้อบุหรี่ เพราะว่าเราติดต่อกับธนาคารกรุงไทย เขาบอกว่ามันถูกใช้สถานที่ตรงนี้ตรงนี้ แล้วเขาเอาไปซื้อบุหรี่ มัน มันไม่ใช่ซื้อบุหรี่ มันเป็นร้านบุหรี่ เออ เราก็ไม่รู้ว่าเขาซื้ออะไร อ่ะหลุดแล้วแม่ แม่หลุดไปเลย มันเป็นร้านบุหรี่อ่ะ เราก็แบบ เฮ้ย ทำไงดีวะ ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ก็หายไปของกรุงไทยก็บอกว่าจะไม่รับผิดชอบนะคะ แบบว่าถ้าติดต่อจากทางร้านเราไม่ได้เงินจากทางร้าน เราก็จะไม่รับผิดชอบให้คุณจ่ายเอง ประมาณนี้ก็เศร้าแหละ <sighs> ส่วนเราพยายามมองโลกในแง่ดีก็คือโน้ตบุ๊กที่เราเสียไป เป็นเราซื้อมาตอนนั้นประมาณ หมื่นสี่พัน เป็นรุ่นที่หนักมาก สามกิโล เราคือเราเลยไม่ค่อยอยากแบก เราเลยวางมันไว้กับพื้น เป็นอยู่ในกระเป๋าอเนโล กระเป๋าที่เราแบกกับตัวเป็นกระเป๋าที่มีของสำคัญทุกอย่าง โน้ตบุ๊กไม่สำคัญ <laughs> ใช่ โน้ตบุ๊กไม่สำคัญ โน้ตบุ๊กก็จากไปเรียบร้อยแล้ว กลับมาก็ไปแจ้งความ ไปแจ้งความไว้จริงๆอะไม่อยากไปแจ้งหรอก แต่สถานีตำรวจที่ในสถานีรถไฟบอกว่าไปแจ้งไว้ก็ได้ อย่างน้อยถ้าเขาเจอของอะที่แบบเราระบุไว้ว่าเป็นของเรา เขาอาจจะเอามาให้เราก็ได้ เราก็ไม่คิดหรอกนะว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะได้ของคืน แต่ตำรวจที่สถานีตำรวจเขาแบบพยายามช่วยเหลือเรามาก เขาดูแบบเคร่งเครียดมาก เราคือแฮปปี้ยิ้มมีความสุขนั่งคุยกับเพื่อนนั่งเมาส์กับเพื่อน เพราะว่าเพื่อนพูดสเปนได้ก็เอาเพื่อนไปเป็นล่ามนะคะ เรากลับมาแจ้งที่กอร์โดบาค่ะ เขาบอกว่ากลับมาแจ้งที่กอร์โดบาได้ เราก็ไปแจ้งวันถัดมาไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ตอนตำรวจคือแบบเธอของหายจริงเหรอ แบบเรานั่งยิ้มคุยกับเพื่อนไม่มีปัญหา คือเครียดไปก็ทำอะไรไม่ได้ เราก็แก้ปัญหาโดยที่เราก็ใช้ iPad แล้วเราก็มีคีย์บอร์ด เราก็พิมพ์งานใน iPad กับคีย์บอร์ด ส่วนถ้าเราต้องการใช้โน้ตบุ๊กที่มันแบบต้องทำงานจริงจังที่เป็นซอฟต์แวร์เป็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปห้องสมุด เออ ถ้ามันก็จะมีคอมพิวเตอร์ส่วนกลางให้ใช้ เราก็ไปใช้คอมพิวเตอร์ส่วนกลางที่ห้องสมุด ก็สองสัปดาห์ที่ผ่านมาทำวิจัยส่งนะคะ ก็ไปห้องสมุดทุกวัน <laughs> ตอนแรกกลับมาจากเที่ยวคือฉันจะไม่ออกจากห้อง ฉันจะอยู่แต่ในห้อง เพราะฉันการบ้านไม่เสร็จ ฉันจะทำอยู่ในห้องให้มันเสร็จ สุดท้ายออกจากบ้านทุกวันตื่นเช้าแต่งตัวออกจากบ้านไปทำงานห้องสมุดทุกวัน มันก็ต้องมีเรื่องดีในเรื่องที่ไม่ดีจะ dramatize ก็ไม่ได้เนาะ แต่แบบก็ความโง่ของตัวเองคือไม่ใช่ครั้งแรกนะคะสำหรับเรา เราเป็นคนที่สะเพร่าและประมาทเป็นคนขี้ลืมมากๆ เราเคยโทรศัพท์หายที่สนามบินที่อเมริกา ก็คือไม่ได้หายหรอกลืมไปเข้าห้องน้ำไปขับถ่าย แล้ววางไว้ตรงโถส้วม แล้วกลับไปโทรศัพท์ไม่อยู่ที่เดิมแล้ว คิดว่าต้องมีคนหยิบไปแน่ๆ แต่ก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ เขาก็เลยถามว่าโทรศัพท์เธอรุ่นอะไรสีอะไรเคสอะไรหน้าจอเธอภาพพักหน้าจอเธออะไร ตอบถูกหมด เขาก็ยื่นมาให้นี่ของเธอค่ะ เพราะไม่มีใครกล้าขโมย เพราะว่ามันเก่ามาก มันคือ iPhone หก เอส นะ ยุคนั้นก็มี iPhone สิบเอ็ด แล้ว ก็เลยโอเค หก ก็เลยยังอยู่รอดปลอดภัย ไม่ขโมย โน้ตบุ๊กเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเอาไปขายไม่ได้ เพราะเครื่องรุ่นก็เก่าและหนักด้วย แล้วคีย์บอร์ดไทยอีก processor ก็ไม่ได้แรงเลยนะคะ password ติด password อีกไม่รู้จะเปิดออกไปทำอะไร นางก็คงได้แค่เงินเนาะ แล้วก็สร้างความลำบากให้เราโดยที่เราไม่มีโน้ตบุ๊ก คือเราใช้โน้ตบุ๊กมาหกปีแล้ว เราก็พยายามที่จะแบบมองโลกในแง่ดีว่า เออ มันก็อยู่กับเรามานานแล้ว เราก็ควรที่จะซื้อใหม่ได้ หาข้ออ้างซื้อใหม่ แต่ถามว่ามีเงินไหม ก็ไม่มี ตอนนี้ไม่มีเงินซื้อใหม่ น่าจะต้องเก็บเงินอีกเทอมหนึ่งเลยถึงจะซื้อใหม่ได้ ก็ไปแจ้งความได้เอกสารได้ทุกอย่างมาจบแค่นี้จบไปเราจนว่านี่คือประสบการณ์โดนปล้นครั้งที่เท่าไหร่ในยุโรปของฉันเนี่ย คือตอนที่ไปเที่ยว อะไรนะลิลฝรั่งเศส เอ่อโคโลนเยอรมัน แล้วก็ปารีสฝรั่งเศส แบบสถานที่นักท่องเที่ยวพลุ่งพล่านมากอ่ะไม่หายเลย บัตรเงินสดอะไรเงี้ยก็ไม่พกเลย ไม่หายเลย พกของติดตัวตลอด มาหายที่เซบิยา ณเมืองเงียบๆ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยเงียบมาก แบบแทบจะไม่มีคนเลย คนที่ขโมยน่าจะเป็น homeless นั่นแหละค่ะ คือแบบ <tsk> น่าจะเป็นพวกติดยาด้วย ถ้าว่าไปซื้อบุหรี่ อืม ก็เศร้าประสบการณ์นะคะ เราก็ไปดูฟาโรสมา เราก็เจอพี่ต่อกับคูก้า ไปเที่ยวก็กอดกระเป๋าไว้ข้างหน้ากับตัวเลย เราก็ทำแบบนั้นนะคะ แต่เวลาที่เราอยู่เมืองไม่ค่อยมีคนเราก็ประมาทสะเพร่าอีกแล้ว เราก็วางกระเป๋าลง เราก็โดนขโมย สรุปก็คือไม่มีณที่ตรงไหนน่าไว้ใจเลยบนโลกใบนี้ ก็ต้องมีสติตลอดเวลา บอกใคร บอกตัวเอง <laughs> ทุกคน yeah อาจจะไม่ค่อย ปกติมีโน้ตบุ๊กก็แทบจะไม่ค่อยอัพวิดีโอ โดนปล้นไปอีกแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะมีอัพวิดีโออัพ vlog เมื่อไหร่ ตอนนี้ก็ยังไม่อยากซื้อโน้ตบุ๊กนะคะ เก็บเงินไปก่อน เก็บเงินไปเรื่อยๆเนาะ สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ